ทำกับดักแมลงวันทอง แมลงวันทองหรือว่าแมลงทุกชนิดส่วนมากจะบินสู่ด้านบน ก็จะติดกับดักง่ายๆ แมลงพวกนี้นะครับจะไม่ออกมาตรงรูเดิมที่เข้าไป เห็นไหมครับ ไปออยู่ด้านบนเต็มไปหมด แบบนี้ได้ผลดีในการดักแมลงวันทองจากขวดพลาสติกครับ แมลงวันทองเมื่อได้กลิ่นนะครับ ดูนี่เห็นไหมครับเนี่ย แมลงวันทองเมื่อได้กลิ่นเข้ามาใกล้ๆขวด นี่ครับ แมลงวันทองตัวใหญ่ๆเลยครับ หลายท่านอาจไม่รู้วิธีทำกับดักแมลงวันทอง เพราะว่าช่วงนี้ผลผลิตของมะม่วงออกเยอะมาก แมลงวันทองก็จะเจาะบางท่านเรียกว่าต่อย แมลงวันทองเป็นศัตรูตัวร้ายของมะม่วงในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel มีวิธีการทำกับดักแมลงวันทองทำแบบนี้ติดทุกตัว ป้องกันแมลงวันทอง เจาะต่อยผลของมะม่วงให้เสียหายตามมาดูกันเลยครับ โดยเราจะเตรียมภาชนะคือขวดพลาสติกเปล่าแบบนี้ครับ เราจะเจาะรูสองรูครับ เจาะรูไม่ต้องใหญ่มากนะครับ แล้วเราก็ พับ นี่ครับ ให้เป็นรูแบบนี้สองรูนะครับ พับเหมือนกันครับ นี่ครับ เราก็จะได้รูแบบนี้ แล้วเราก็เปิดฝาขวดเลยครับ ใช้น้ำเปล่าเทลงไปนิดหน่อยเพื่อให้ขวดมีน้ำหนัก นี่ครับขั้นอันนี้ก็พอแล้วเรานำใบกะเพราที่แก่ๆ เอาแต่ใบอย่างเดียวนะครับ ขยี้ ใส่ลงไปในปากขวด ใส่เยอะๆยิ่งดีครับ เพราะว่ากลิ่นของกะเพราแบบนี้แมลงวันทองชอบมาก แต่เราจะต้องบี้ใบกะเพราหรือว่าขยี้ใบกะเพราแบบนี้นะครับ เพื่อให้กลิ่นของใบกะเพราออกมา ใส่ยิ่งเยอะยิ่งดีอย่างที่ผมบอกนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ วิธีนี้ดักแมลงวันทองที่จะมาทำลายผลของมะม่วงได้ดีมาก หน้านี้นะครับ เป็นหน้ามะม่วงออกผล บางสวนหรือว่าต้นมะม่วงบางต้นนะครับ แมลงวันทองก็จะเข้าทำลายเป็นจำนวนมาก เวลาเราจะเก็บผลผลิตไปขาย หรือเราจะเก็บผลผลิตของมะม่วงนะครับ มารับประทาน เมื่อแมลงวันทองเจาะหรือว่าต่อยผลของมะม่วงแล้ว ผลของมะม่วงก็จะเสียหายนะครับ อาจเกิดหนอนเข้าไปอยู่ด้านในได้ นี่ครับใส่ลงไปเยอะๆแบบนี้เลยแมลงวันทองชอบกลิ่นของใบกะเพรา เสร็จแล้วนะครับ นี่เลยครับเราก็นำเชือกฟางนะครับมาใส่ตรงปากขวดแบบนี้แล้วทำการปิดฝา ด้านบนนะครับเพื่อ ยึดเชือกฟางนะครับให้ห้อยได้แบบนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ กับดักแมลงวันทองจากขวดน้ำพลาสติกเปล่าแบบนี้นะครับและใส่ใบกะเพราด้านในเดี๋ยวไปดูนะครับผมดักไว้เรียบร้อยแล้วตอนนี้แมลงวันทองติดกับดักแล้วครับและคลิปนี้ท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับ ก่อนที่เราจะไปชมแมลงวันทองที่ติดกับดักนะครับผมพามาดูผลของมะม่วงที่โดนแมลงวันทองเจาะเข้าไปด้านในเห็นไหมครับตรงนี้เน่าเสีย นี่ครับ แบบนี้เป็นรอยแมลงวันทองเจาะนะครับและทำให้ผลของมะม่วงหลุดจากต้นนะครับก่อนที่จะแก่ดูสิครับ แบบนี้นะครับเน่าเสียหมด ตรงนี้ก็มีเห็นไหมครับนี่ หล่นเต็มไปหมดเลยครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับกับดักแมลงวันทองซึ่งผมได้ดักไว้แล้วมาดูด้านในเห็นไหมครับ แมลงวันทองติดกับดักเต็มไปหมดเลยครับ เห็นไหมครับด้านในนี่ครับนี่ นี่ก็มีนะครับนะลองเขย่าขวดดูเห็นไหมครับบินเต็มไปหมดเลยตัวใหญ่ๆทั้งนั้น นี่ครับวิธีนี้นะครับได้ผลดีเราจะนำนะครับขวดเปล่านะครับที่เราตัดและเจาะรูแบบนี้ใส่ใบกะเพราเข้าไปด้านในนะครับและนำมาแขวนตามจุดต่างๆนะครับของต้นมะม่วงผูกไว้แบบนี้เลยครับ นี่ห้อยไว้แบบนี้นะครับนะอีกไม่นานนะครับแมลงวันทองเมื่อได้กลิ่นนะครับดูนี่เห็นไหมครับเนี่ยแมลงวันทองเมื่อได้กลิ่นของใบกะเพราก็จะเข้ามาใกล้ๆขวด นี่ครับแมลงวันทองตัวใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับแบบนี้ได้ผลแน่นอนเพราะว่าแมลงวันทองนะครับชอบกลิ่นของใบกะเพรานะครับ อีกไม่นานแมลงวันทองตัวนี้ก็จะเข้าไปติดกับดักนะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับจะนำเสนอสิ่งดีและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับเมื่อแมลงวันทองติดกับดักแบบนี้แล้ววิธีการทำลายนะครับเราก็ปิดตรงรูตรงนี้เห็นไหมครับนี่ปิดรูเลยครับเพื่อไม่ให้แมลงวันทองออกไปนะครับแล้วเราก็ตัดเชือก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็นำไปทำลายนะครับโดยวิธีการใช้สารเคมีฉีดพ่นนะครับหรือว่าเราจะนำนะครับไปแช่ในน้ำก็ได้เหมือนกันครับแมลงวันทองที่อยู่ในนี้เห็นไหมครับเนี่ย ก็จะตายในที่สุดนะครับวิธีนี้นะครับแก้ปัญหาแมลงวันทองเจาะผลของมะม่วงได้ดีมากครับ ติดทุกตัวเห็นไหมครับตัวใหญ่ๆเลยแบบนี้